อ่าครับผมก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็มีน้าท่านหนึ่งฮะชักชวนให้มาตกหมายนี้นะฮะ ซึ่งน้าท่านนั้นนะฮะก็เป็นสปอนเซอร์ของผมเอง ก็คือน้าโอ๊ตนะฮะ ของเจ้าของเหยื่อ ผีกระซิบนะฮะ เห็นผมไปทำคลิปแล้วได้ตัว <laughs> ก็เลยบอกว่าน้าเกมลองมาดูหมายของผมหน่อยมาลองเทสหมายของผมให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยบอกตรงนะกับหมายเนี้ยไม่มั่นใจเลย เพราะได้ข่าวว่าเคี่ยวพอสมควรนะฮะ แล้วสายตกแบบโง่ๆอย่างเรานะฮะหรือลูกปลาแบบเนี้ย ตกไม้ตายโง่ๆนะฮะเล่นอย่างอื่นไม่เป็นนะฮะ จะมาได้แต้มได้ตัวหมายนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะไม่รู้ว่าน้าโอ๊ตจะหลอกผมมาเชื่อหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า ว่าวันเนี้ยผมจะได้แต้มได้ตัวไหมส่วนคันที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับก็นี่เลยครับผม นี่ ไฮบินนะฮะไผ่ข้อดำนะครับ ของ ก็ไฮบินนั่นแหละ จะบอกของอะไรของผมเนี่ยแหละ <laughs> ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะวันนี้เป็นการลงน้ำครั้งที่สองนะฮะจากที่เคยไปลงน้ำใต้ถุนบ้านมาฮะก็ เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่ากับหมายคลองคันไฮบินจะ สร้างผลงานให้กับ จี ที หรือเปล่านะฮะหรือผมจะทำให้ คันไฮบินลั่นหรือเปล่านะฮะก็ไปติดตามรับชมกัน อ่า โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฝากบอกถึงอ่า เจ้าของหรือผู้จำหน่ายอุปกรณ์ ยี่ห้อนี้นะฮะ หรือว่าง่ายผมฝากบอกเพื่อนอ้นผมฮะเพื่อนอ้นเพื่อนอ้น เพื่อนอ้นนะฮะเพื่อนอ้นเพื่อนอ้นพระรามห้านะฮะ ชอบไปตกบ่อเอสทีนะฮะบอกบอสใหญ่ด้วยนะฮะ จะสนับสนุนช่องเล็กๆนี้ก็ได้นะฮะ อุปกรณ์ผมพร้อมนะฮะ คือผมพร้อมรับนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาพร้อมจะให้หรือเปล่า <laughs> โอเคไปตกปลาดีกว่าพูดเยอะเดี๋ยวจะโดนดราม่าอีกพูดเยอะไม่ได้ปลานะฮะ อ่ะครับก็สำหรับ อ่า สไตล์การตกในวันนี้ที่ผมเล่นก็อย่างที่บอกฮะ สายตกแบบโง่ๆนะหรือลูกปลาก็จะตกเป็นสไตล์ไม้ตายตะโขวิ่งนะ อ่าวันนี้เล่นเป็นตะขอเดียวนะ ก็สายเมนสิบปอนด์สายหน้ารู้สึกว่าชิ่งหน้าน่าจะหกปอนด์มั้งครับ เพราะว่า สายแปดปอนด์ผมหมดผมเอาเลยเอาหกปอนด์มาเล่น ไปดูกันไม้แรก ครับบิวลูกปลา น่านลงไปกินเลยน่าน เอาเลยเหรอสงสัยจะโดนลูกปลาจริงนะฮะ โอ้โหลูกปลาทอยยับเลยฮะ ชิบหายแล้วชิบหายฉายแล้ววันนี้ โอ้โห โอ้โห ชิบหายฉายแล้ววันนี้ ลงไปก็โดนลูกปลาซอยยับ <laughs> ผมว่าในที่ยากเนี่ยคือคือความยากของหมายนี้นะผมว่า เพราะจากที่ผมดูอ่ะ อ่าลูกเกิดลอยเยอะลูกเกิดลอยเยอะแล้วเราจะทำยังไงให้มันหนีลูกเกิดได้ ตอนนี้ผมเล่นเป็นอ่อยปุ้งอยู่นะ ไม่รู้คิดผิดคิดถูกเล่นอ่อยปุ้งนะ เล่นจับจีบนะจับจีบอ่อยปุ้งไป สงสัยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนเป็นอ่าเล่นเป็นปั้นเม็ดอ่ะเพราะลูกเกิดลอยเยอะ ลูกเกิดลอยเยอะมาก น่าจะไม่รอดอ่ะผมรู้ตรงแล้ว รู้ตรงแล้วไม่รอดแน่เลย น่าจะหนีลูกเกิดยาก อ๋อผมผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนาโอ๊ตบอกว่าหมายนี้เงียบ ไปที่ไหนก็โดนในลูกเกิดอ่ะ โอ้ดูดิผมอยากจะซูมทุ่นให้ดูนะแต่พอเอิญอุปกรณ์ผมก็ไม่มีนะอุปกรณ์ซูมทุ่น เวนเนอะ
<laughs> ปลาหลอน
เออหันไปคุยนิดเดียวเลย หันไปคุยนิดเดียวเองไปละ
อุ้ยโดนแล้ว
อ่ามาแล้ว
<laughs> เจ้าประจำนี่หว่า
ไป
เมื่อวานก็โดน
มาแล้วหนึ่งแต้ม
เมื่อวานผมก็โดนครับ
อ่าปลาหมอถ่ายอยู่ปะเนี่ย อ่าไม่ได้เอาถ่ายอยู่อันนี้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะ
<laughs> อุ้ยแต่ไซส์ใหญ่ครับนะ
โอเคเดี๋ยวใส่กระชังไว้ก่อนลดการรบกวนนะฮะ จะหลุดก่อนไหมล่ะ มัวแต่หันไปคุยกับน้าโอ๊ตนะฮะเดี๋ยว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 เรามาทำความรู้จักเจ้าของเหยื่อผีกระซิบกันนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาแต่งตัวเสร็จก่อน ดูทรงแล้วเขาแต่งตัวนานไม่ต่างกับผมเลย เอาโอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสปอนเซอร์ผมก่อนนี่ ใช้คำว่าสปอนเซอร์ได้แล้วนะนี่หันไปแอปหนึ่ง นี่ครับผม นี่ครับผมน้าโอ๊ตครับผม
สวัสดีครับ
อ่าน้าโอ๊ตนะ จาก
ช่อง
ค่ายเหยื่อผีกระซิบ
เสือเหยื่อผีกระซิบครับ แล้วก็จากช่องโอฟิชชิ่งด้วยนะครับ
อ่าแล้วฝากติดตาม Facebook ของน้าโอ๊ตด้วย
ครับผม
น้าโอ๊ตมี เทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้แนะนำไหม ขอ
ก็มันก็ไม่มีอะไรครับ ก็เพราะว่าผมก็ตกหลายๆสไตล์เหมือนกันครับ บางวันก็ เปลี่ยนเป็นสิบรอบครับ ทั้ง balance ทั้งไม้ตาย ทั้งพวกคาตาเซริชิอะไรเงี้ยครับ ตก balance แตะตายบ้างอย่างเงี้ยครับ มันแล้วแต่ว่า
อ่า
มันมันรู้สึกว่าอยากตกอะไรก็ตกครับ มันอยู่ที่คนตกเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอย่างวันเนี้ยน้าโอ๊ตตกอะไร
เป็นคาตาเซริชิครับ เป็นตกเหมือนแตะหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เหมือน balance แตะหนึ่งร้อยหนึ่ง
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูน้าโอ๊ตกันไป ดูผมก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย
อยู่ในเกมก่อนก็ได้ ทำไมเพื่อนในเกมอาการดีจัง <laughs> ทำไมเจ้าของหมายอาการอย่างนี้อ่ะ
ลูกปลามันเข้าเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหลูกปลาไปแล้ว
ลูกปลามันเข้า บอกแล้ว และติดข้างด้วยปัญหา อ่า อ่ะชิบหายละ
ผมยืดก่อน
ชิบหายฉายแล้ววันนี้กูเออกูต้องใช้สวิงจริงๆวะสงสัยต้องงัดสวิงมาจริงๆวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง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 แป๊บ
ถึงผมก็ได้นะเกมผมนั่งอยู่ โอ้ยปลาดุกเป็นแผลหมดเลยว่ะ
เออมันแหวะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะมันด้วยความที่ว่ามัน จะติดไอ้นี่
ไม่เป็นไรนะเกมได้ชั้นหนึ่ง
อ๋อโถโถโถถังเพราะคุณอ่ะมาเข้ามาแล้วเออ
ทุกอย่างบาทสี่สิบหมดครับ
โอ้ตายแล้วลูกปลามันเข้าอะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พลาดไหมครับนะเกม
เออผมก็มีผ้านะแต่ก็ผมไม่ค่อยใช้นะ
พลาดใช่ไหม
มันแผลใต้ท้อง
เป็นแผลเกือบทั้งตัวครับช่วงนี้ปลาดุกน้ำมันเย็น พูดได้คำว่าน้ำมันเย็น
โอ้ตายแล้วลูกปลาลูกปลา
<laughs>
เออเอาเบ็ดออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะทิ่มมือซะ โอ้ย
เกมเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทิมแล้ว <laughs> นี่ต้องคัดตัดเทอทีนะ
โอ้ยลูกปลาครับลูกปลา โอ้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ สงสาร
เนี่ยเห็นไหมเจ้าของหมายเป็นเงี้ยทุกเที่ยวเลยอ่ะ ชวนใครมาก็เราก็แห้วคนอื่นเขาก็ได้
เอ้ยโหซอยซอย นี่ดูมัน จะตอดอะไรขนาดนี้ บอกว่าลองวัดดูลองวัดดู <laughs> ลองวัดดู กูก็กลัวกูก็กลัวกูจะงัดขึ้นหลังไอ้ไอ้นี่อย่างเดียวเลย
ไม่ดูคลิปล่าสุดในเกมจะรู้เลยสภาพง้างอ่ะ
อ๋อถ้ามันโดนปลา
ซึบ ซึบ
ถ้ามันโดนปลาใหญ่ยังไงก็ง้าง
อย่างนี้นะเกมไม่ขาดนะซึบซึบซึบอย่างนี้เลยตวัดแขนเลย
แล้วนี่ปล่อย safe ไม่ได้ด้วยเฮียกูเผลอปล่อย safe ไปนี่หาขี้แตกเลยเนี่ย
โดยครับ ใครอยากเห็นนักเกมลงน้ำก็ลุ้นให้นักเกมปล่อยเซฟ แล้วผมโดนสองรอบแล้วปลาช่อนกินเบ็ดเนี่ย
นี่มาแล้ว
ปลาดุกครับ
มาแล้ว อ่า
โอ้โหตัวเล็กกันนะเกมลูกลูกปลา
นี่น้าโอ๊ตน้าโอ๊ตได้ปลาดุกแน่สอยปลาดุกมาหนึ่งอ้าวตุ้นกูก็ไม่ได้ดูไปนะฮะแน่ โชว์ปลาหน่อยนะโอ๊ต
หยุดแล้ว
อะไรเงี้ยงอ่ะ
ใช่ครับเป็นไรนี่ ครับเป็นไซส์เล็กนะครับ
ไม่ ไม่เล็กหรอกได้กินแล้วตัวนี้โอเคสวยงาม คลิปมีตกปลาอยู่แค่สองตัวเอง แต่ว่าเขามีสาระประโยชน์เยอะนะ เขาถึงไปได้ไว
ถ้าถ้าจะพูดก็ผมขอพูดนะของน้าเอิร์ธครับ
เออ
ใช่ เล่นเฮฮาแต่เขามีแบบ
เขา เออเขาเขาเขามีสาระประโยชน์อ่ะเขาเขาเขาให้ความรู้กับคนดู
แนวแนว
เพราะนั้นอ่ะคนดูก็เลยติดตามเยอะอย่างพี่อ่ะพี่ก็นั่งตกโง่ๆของพี่ไปสัพเพเหระพี่จะไม่ค่อยได้แนะนำอะไรเพราะว่าพี่ก็บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้เป็นคนตกปลาเก่งพี่จะบอกอยู่เสมอว่าผมไม่ได้เป็นคนตกปลาเก่งนะ ผมก็ผมแค่ผมเป็นคนชอบตกเฉยๆ อะไรนะ แล้วผมเห็นว่าผมชอบแล้วแล้วผมมาคือผมเสพเสพในการทำคลิปแล้วอ่ะใช้คำว่าเสพ คือเสพเสพในการตกเสพในการทำคลิปแล้วอ่ะคือ คืออยากจะเลิกบางทีก็ท้อนะทำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำคลิปแล้วก่อนหน้านี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ายอดซับพี่มันไม่กระเตื้องเลยพี่ก็อยากจะเลิกนะ คือแบบว่ากูตกปลาอย่างเดียวดีกว่าไม่ทำคลิปแล้วอะไรแบบนี้
ลองไป
เออ
สไตล์ของเราไปเรื่อย
เออตกไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า มันเสพมันเหมือนเป็นการเสพแล้วก็กูต้องทำไงเออมันมีคนที่เขา
มันเป็นคนที่เขายังอยากดูอยู่ไม่งั้นซับเราล่วงแล้ว
เออใช่ เออมันมีเออมันมีคนที่เขายังแบบว่าเฮ้ยนะ ผมยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะอะไรแบบเนี้ย มันมีมันมีคนแบบว่าที่แบบเขาดูเราเขาดูเราจาก จากจากความเป็นตัวตนของเราจริงๆก็มีอะไรนะ ไอ้เหี้ย
นะเกม
มัวแต่หันมาดูกล้อง ไอ้ห่าเอ้ย ปลาหมอลากแบบนี้
อื้อหือ
อ่ะครับก็ จากที่เรานั่งตกกันมาอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ ลูกค้าเยอะมากเลยครับ
<laughs> อย่าเรียกว่าปลา
ใช่ไหมครับน้าโอ๊ต
ลูกค้าเยอะครับ
ลูกค้าผมเยอะมากเลยครับ ตอดทุ่นกันสนุกเลย
<laughs>
ไม่รู้แม่งจะมาทำหาอะไรเยอะแยะงงมากเลย บอกนะโอ๊ตเดี๋ยวผมหลอนไปหมดแล้วเนี่ยลูกปลามันตอดทุ่นนะ
อยากอยากตั้งกล้อง
ดูไม่
อยากตั้งกล้องซูมให้ดูเลย
ดูไม่รู้เรื่องเลย โอ้สุดยอดเลยเนี่ยโอ้โห อยากจะซูมให้ดูจริงๆเลยว่าตรงผิวน้ำตรงทุ่นผมเนี่ยมัน
เป็นฝูงครับ
เออ นี่ถ้าบอกได้เลยนะถ้าวันนี้ผมเห็นปลาในกระชังผมมีอยู่แค่สองตัวก่อนหน้านี้ก็คือนั่นแหละ ไอ้พวกนี้มันยังไม่มาแต่ตอนนี้มันมาเต็มที่แล้ว
ตามนะครับ
นี่จริงๆนะโอ๊ตเขาก็วัดขึ้นวัดตะเพียนมาได้สองสามตัวอยู่นะ
ใช่ครับ
เออ
พอได้
เพราะว่าเออแต่ผมไม่ได้หันไปถ่ายนะเขานะเดี๋ยวกลัวนะเขาจะเด่นเกินหน้าเกินตาเราไม่ได้ช่องเราช่องเรา โอเคเดี๋ยวไปต่ออีกหน่อย ดูได้ว่าจะจะรอดจากมันไหม ยังไม่ได้ถ่าย โอ้โห วัดมาเกือบครึ่งวันนะฮะดูฮะ
ฝั่งหนึ่งอะสวยมากเลย
โอ้โหดูดิครับ
โอ้โห
ไม่ดูว่า
เบ็ด
เป็นเพราะว่าผมวัดโดนมันหลายรอบหรือเปล่า แต่เดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยเลยนะไม่ไหวสงสารมันนะมันบอกช้ำเกินไปแล้วสภาพเนี่ยโอ้โหดูดิ สุดยอด อ่ะ นี่แหละ
ฟังเริ่มเลยเราเริ่มชักดาบเล่มใหม่ครับ
อ่ะ หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะไม้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูกันไม้สุดท้ายว่าจะเป็นยังไงบ้างไอ้ เนี่ย
แม่
หลอนโชว์ไปหนึ่งดอก
โค้ชทิ้งเหยื่อแล้วครับไม้สุดท้ายของแท้
อ่ะอ่ะอ่ะขอไม้สุดท้ายโชว์หน้ากล้องหน่อยสิ
ไม้สุดท้ายของแท้โอ๊ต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 ทิ้งเหยื่อแล้วครับ
เออ โอ้ยตายแล้วมัน อืม
โอ๊ตทิ้งเหยื่อแล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่โยนใส่ทุ่นครับโอ๊ตทิ้งเหยื่อข้างๆครับ
โอ้ โอ๊ตโอ๊ตทิ้งเหยื่อตรงนี้โอ๊ตแกล้งกันนี่ว่า
<laughs>
โอ้นะโอ๊ตแกล้งผมนะครับ นะโอ๊ตทิ้งเหยื่อตรงนี้ครับ โอ้ตายแล้วนะโอ๊ตใจร้ายมากเลยนะโอ๊ตอ่อยอ่อยหน้าหมายอ่อยอ่อยแบบนี้เลยอ่อยหน้าหมาย นะโอ๊ตบอกว่าเล่นตกอ่อยแม่งตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยว <laughs>
เห็น
ก็เทเทประจำครับ
เออเห็นทุ่นเราเห็นทุ่นเรากินไม่ได้นะ
One hour later.
นะครับผมก็นะช่วงเวลานี้ก็ถึงช่วงเวลา ท้ายคลิปแล้วนะสิ้นสุดของคลิปเราแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะ ได้รับการเชิญชวนของนาโอ๊ตฟิชชิ่งนะฮะเจ้าของเหยื่อผีกระซิบนะครับผมเหยื่ออยู่ไหนเอาเหยื่อมาสิ
นี่ครับ
นี่ก็เป็นเหยื่อทางเลือกตัวหนึ่งนะครับถ้านานาท่านใดสนใจนะไฮเกรดสำเร็จรูปนะฮะพร้อมตกนะครับ ติดต่อมาที่นาโอ๊ตได้เลยนะฮะอ่าก็นี่เป็นเพจของนาโอ๊ตนะฮะ แล้วก็โลโก้ผีกระซิบนะฮะ ชื่อเหยื่อ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ เอาเป็นว่า ไปลองใช้ดีกว่า
ใช่ครับลองใช้
เดี๋ยวเวลาผมพูดอะไรไปมันอาจจะดูเกินจริงใช้คำว่าผมมารีวิวให้เพื่อเป็นเหยื่อทางเลือกนะ อย่ามองว่าผลงานผมเป็นยังไงมันไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าลักษณะของการตก ลักษณะของการออกหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะเพราะนั้น เหยื่อเป็นแค่ทางเลือกนะครับเพราะนั้น ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยบางทีเห็นผมรีวิวหลายๆเหยื่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเขาเอามาให้ผมรีวิวให้ผมก็รีวิวนะครับทำหน้าที่ที่ดีที่สุดนะครับ ถามว่าเหยื่อโอเคไหมก็โดยส่วนตัวก็เหยื่อทุกเหยื่อโอเคฮะเหยื่อตัวนี้ก็โอเคฮะผลงานตัวนี้ก็มีให้ดูอยู่คลิปก่อนหน้าที่เคยทำไปนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยทำไม จี ที ไม่ค่อยมีปลาก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ตัวผมเองด้วยแล้วก็ลงหมายไม่ดีด้วยก็มีผลนะครับเพราะนั้นต้องต้องแยกนะครับเวลาจะเสพเรื่อง สื่อก็ต้องแยกด้วย ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่า จี ที ไม่แห้วมีแต้มมีตัวมีนี่ได้ปลาดุกปลาหมอนะแล้วก็ตะเพียนตัวหนึ่งแต่ตะเพียนปล่อยไปแล้วเดี๋ยวปลาหมอนี่ก็จะปล่อยนะครับ แล้วปลาดุกเนี่ยก็ เดี๋ยวจะให้น้าโอ๊ต ไปทำให้คุณย่ากินนะฮะ เพราะว่าส่วนตัวผมเองมีภารกิจเดี๋ยวต้องไปทำต่อนะฮะก็นี่เดี๋ยวให้น้าโอ๊ตได้ไอ้นี่หน่อยอ่าน้าโอ๊ตครับ
ครับผม
อ่ามีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหม
ก็ ในเรื่องที่นักเกมพูดก็จริงนะครับ ก็เรื่องเหยื่อเรื่องหมาย แล้วก็ผมจะเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งคือสภาพอากาศกับสภาพน้ำนะครับ บางคนก็สมมุติตกหมายคลองหรือหมายธรรมชาติก็จะมีช่วง มีลมหรือว่ามี น้ำที่มันแบบ ขึ้นลงลงมันเป็นเวลานะครับ เช่นวันนี้ก็มีอาการลงช่วงช่วงสายๆครับ ที่มันเริ่ม รู้สึกมันคือเริ่มไม่ได้นะครับ แล้วก็จะบอกก็จะผมพูดว่าเวลาก็ในเกมก็คือเฮ้ยเหมือนปลามันมีเวลากินอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนแบบเป็น set time เวลาของปลาเงี้ยครับ พอเริ่มเที่ยงจนถึงบ่ายสองถึงบ่ายสามครับ มันเป็นเหมือนทุกหมายนะครับนักเกมก็บอกผมว่ามันมันก็เป็นทุกหมายจริงๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่แต่แต่วันนี้เราตกแค่สิบเอ็ดโมงนะอ่าจะฝากอะไรเกี่ยวกับเหยื่อไหมจะฝากเกี่ยว
ใช่ครับ ก็ตัวเหยื่อก็ ก็ฝากด้วยครับ ก็คือเป็นเหยื่อทำเองครับคลุกเองกับมือผสมเองกับมือครับ แล้วก็
อ่า
น้าๆท่านไหนอยากติดต่อก็ติดต่อที่โอ๊ตฟิชชิ่งได้เช่นเดิมนะครับ ก็หรือว่าติดต่อตามที่ลิงก์นักเกมฝากไว้ได้เลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ
ก็
ก็
ก็ใจใจที่แรกก็เจอนักเกมก็กลัวๆว่าเฮ้ยหมายนี้มันจะแห้วไหมนักเกมมาซัดเลยซึบซึบสองไม้แรก ผมยังนั่ง เหมือนคนไม่มีวิญญาณเลย <laughs> ก็ก็พูดนะครับนักเกมแกบอกแกไม่ดังครับ
อ่า
ก็ขอบคุณนักเกมมากที่มาที่หมายเยี่ยมเยียนหมายนะครับ มันคือเป็นหมายประจำจริง ๆ ครับ ก็เดี๋ยวลองในคลิปก็ลองมาลองดูครับว่าน้าโอ๊ตจะเจอกับนักเกมอีกเมื่อไหร่ครับ หรือว่าพานักเกมไปบึ้มหมายไหนนะครับ อาจจะพาไปหมายที่พูดว่าแห้วก็ได้นะครับ กินก็ดีนะครับ
<laughs> โอเค โอเค
ครับขอบคุณครับ
อ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ โอเค ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ รวมถึงช่องของน้าโอ๊ตด้วยฮะน้าโอ๊ตฟิชชิ่งนะฮะ ก็ฝากเหยื่อของน้าโอ๊ตไว้ด้วย ผีกระซิบนะครับ ส่วนหมายหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่แห้ว
ไม่แห้ว
บอกแล้ว จี ที ออกหมายไม่เคยแห้วนะฮะ ตัวเดียวก็นับ
<laughs> เล็กใหญ่นับหมด